วันนี้ มีพอดีมีอะไรมาดู มีกล่องมา มีใครส่งอะไรมาให้ดูนะ พอดีมีของฝาก มานะฮะเรามาเปิดดูกันว่าเป็นอะไรนะฮะ ว้าว ขาตั้งกล้องนะฮะ ชุดใหญ่เลยนะโอ้โห เปิดดูก่อนนะ ว้าวชุดใหญ่เลย ขอบคุณทางแม่น้ำใสนะฮะ ส่งขาตั้งกล้องมาให้นะ ชุดใหญ่เลยนะ ก็ขอบคุณนะฮะ ที่จัดให้ลูกชายนะฮะ ก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับคลิปนี้ บ๊ายบาย